8 วิธีเปลี่ยนแปลงนิสัยเล็กๆ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้น การเปลี่ยนแปลงนิสัยเล็กๆ เพื่อชีวิตที่ดีขึ้นสามารถทำได้โดยการใช้วิธีที่เน้นความค่อยเป็นค่อยไปและยั่งยืน นี่คือขั้นตอนและวิธีการที่ช่วยให้คุณทำได้สำเร็จ 1. กำหนดเป้าหมายที่ชัดเจนและเฉพาะเจาะจง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนเช่น ดื่มน้ำ8แก้วต่อวัน แทนที่จะเป็น ดื่มน้ำให้มากขึ้น เป้าหมายควรเป็นสิ่งที่วัดผลได้และเป็นไปได้ 2. เริ่มต้นจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เริ่มจากการทำสิ่งเล็กๆ ที่สามารถทำได้ง่ายๆ เช่นการทำสมาธิวันละ 5 นาที การเดินออกกำลังกาย 10 นาที เมื่อคุณเริ่มต้นด้วยสิ่งเล็กๆ มันจะทำให้คุณรู้สึกถึงความสำเร็จและมีแรงจูงใจที่จะทำต่อไป 3. ใช้หลักการ 21-90 ทำสิ่งนั้นติดต่อกันเป็นเวลา 21 วันเพื่อสร้างนิสัยใหม่ จากนั้นทำต่อไปอีก 90 วันเพื่อทำให้นิสัยนั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน 4. ใช้ระบบการจดบันทึกและติดตามผลจดบันทึกความคืบหน้าของคุณเช่นเขียนบันทึกประจำวันหรือใช้แอปพลิเคชันติดตามนิสัย การเห็นความคืบหน้าจะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจในการทำต่อไป 5. ให้รางวัลตนเอง ให้รางวัลตนเองเมื่อคุณทำตามเป้าหมายได้เช่นการพักผ่อนเพิ่มเติมการทำกิจกรรมที่คุณชอบรางวัลจะเป็นการเสริมแรงและทำให้คุณรู้สึกถึงความสำเร็จ 6. หลีกเลี่ยงการตั้งเป้าหมายที่สูงเกินไป หลีกเลี่ยงการตั้งเป้าหมายที่ทำให้คุณรู้สึกท้อแท้หรือเป็นไปไม่ได้ ตั้งเป้าหมายที่สามารถทำได้ในเวลาสั้นๆ แล้วค่อยๆ เพิ่มความท้าทาย 7. ใช้เทคนิคการเชื่อมโยงนิสัย เชื่อมโยงนิสัยใหม่กับนิสัยที่คุณทำอยู่แล้ว เช่นดื่มน้ำหลังจากแปรงฟันในตอนเช้า การเชื่อมโยงนิสัยจะช่วยให้คุณจำและทำตามนิสัยใหม่ได้ง่ายขึ้น 8. หาคู่ซ้อมหรือกลุ่มสนับสนุน หาคนที่มีเป้าหมายเดียวกันและสนับสนุนกันและกันการมีคนร่วมทางจะทำให้คุณรู้สึกว่ามีความรับผิดชอบและมีกำลังใจในการทำตามเป้าหมาย การเปลี่ยนแปลงนิสัยเล็กๆ เพียงไม่กี่อย่างสามารถมีผลกระทบใหญ่ต่อชีวิตคุณการเริ่มต้นด้วยความมุ่งมั่นและการค่อยๆ ปรับปรุงจะทำให้คุณเห็นผลลัพธ์ที่ยั่งยืนและเป็นประโยชน์ในระยะยาว พูดคุยเล่าเรื่องหรือชี้แนะได้ที่ช่องคอมเมนต์ กดติดตามเพื่อพัฒนาตัวเองไปพร้อมกันนะคะ